สวัสดีครับ Short on Site วันนี้จะพาทุกคนมาติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างโครงการอาคารสูงระดับแลนด์มาร์คแห่งใหม่ใจกลางเมือง มูลค่ากว่า 7,200 ล้านบาท ที่ตอนนี้ก็ได้ก่อสร้างไปจนถึงชั้นบนสุดเรียบร้อยแล้ว เป็นอาคารที่มีขนาดใหญ่โตโดดเด่นมากเลยทีเดียว และโครงการนี้ก็คือ Summit Tower ที่พัฒนาโดยบริษัท Summit Tower จำกัดของตระกูลจุฬางกูรนั่นเองนะครับ โครงการแห่งนี้ก็ตั้งอยู่บนที่ดินขนาดประมาณ 6 ไร่ บริเวณหัวมุมแยกราชเทวี ติดสถานีรถไฟฟ้า BTS ราชเทวีแบบประกบด้านข้างสถานีกันเลย โดยทั้งโครงการจะมีพื้นที่ใช้สอยรวม 118,000 ตารางเมตร ซึ่งอีกไม่นานก็จะมีการทำทางเดินสวยๆ แบบนี้ เชื่อมต่อตรงเข้ากับสถานีรถไฟฟ้าด้วยครับ ตัวโครงการเขาก็ออกแบบเป็นอาคารสูง 1 อาคาร มีจำนวน 47 ชั้น รวมชั้นใต้ดิน รวมความสูงประมาณ 221 เมตร โดยภายในก็จะประกอบด้วยโรงแรม 5 ดาว สำนักงานให้เช่า พื้นที่ร้านค้าต่างๆ รวมทั้งไฮไลท์สำคัญอย่างจุดชมวิวพื้นกระจกบนดาดฟ้า ที่อยู่สูงจากพื้นดินถึง 196 เมตรเลยนะครับ และจุดที่ทำให้อาคารแห่งนี้มีความโดดเด่นเป็นแลนด์มาร์คใจกลางกรุงเทพตั้งแต่ที่ยังสร้างไม่เสร็จกันเลยทีเดียวเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของดีไซน์ที่ออกแบบให้ด้านหน้าเป็นส่วนโค้งตามระยะ setback จนออกมาดูโฉบเฉี่ยวทันสมัย แล้วยังเป็นหนึ่งในอาคารที่มีขนาดใหญ่และสูงที่สุดในย่านนี้อีกด้วยครับ สำหรับความคืบหน้าล่าสุด ตอนนี้ตัวอาคารเขาก็ได้ก่อสร้างไปจนถึงชั้นบนสุดแล้ว งานโครงสร้างส่วนตกแต่งบนยอดรวมทั้งพื้นกระจกบนชั้นชมวิวที่ดาดฟ้าอาคารก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วด้วย แม้จะเสร็จล่าช้าจากกำหนดเดิมที่ระบุว่าเป็นช่วงปลายเดือนกรกฎาคม 2567 ไปบ้าง โดยบางแหล่งข่าวก็ระบุว่าเลื่อนออกไปเป็นไตรมาสแรกปี 69 หรืออีกปีกว่าๆเลยทีเดียว แต่จากความคืบหน้าที่เห็นอยู่ตอนนี้ ก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเสร็จสมบูรณ์เร็วกว่านั้นก็ได้ ยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ ชมจบแล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ช่อง BangkokOnSite เพื่อจะได้ไม่พลาดชมการอัปเดตโครงการอื่นๆที่น่าสนใจในตอนต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ